คือพอพอเล่นตลกแล้วเราจะคอมเมนต์ตัวเองอยู่
ใช่
ตลกเปล่าวะตลกเปล่าวะคิดอย่างเงี้ยไม่มีทางตลก
มันจะฮาปะวะ มันจะได้ไหมวะ ถูก ผมเลยรู้สึกว่าอ๋อทำไมตลกอยากเป็นเหลือเกิน
อืม
เราซ้อมมุก เรามีคลังในโทรศัพท์ผมมาจดมุกเป็นพันๆมุกอะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็จะจำมาเล่น
อ่า
ซึ่งเราเล่นให้ตายเลย คนก็จะบอกว่าเออก็ประมาณนึง
อืม
แต่พิธีกรอะบางครั้งผมแทบไม่ได้เตรียมสคริปต์เลย บางครั้งผมขึ้นเวทีแล้วพูดเลย
ธรรมชาติ
ทำไมกลับมีคนชมว่าเอ้ยป๊อปปี้ทำพิธีกรได้ดีนะ
อืม
เราเลยเห็นว่าความเป็นจริง
อืม
กับสิ่งที่อยากเป็น มันไม่ได้เข้ากันขนาดนั้น
อืม อืม
ผมเลยคิดว่าโอเคงั้นตัดสินใจง่ายเลย ผมทำพิธีกรให้ดี
อืม
แล้วต่อยอดสิ่งนี้ดีกว่า
เชียงใหม่
ชายเมียง
ไม่ใช่ฮะเชียงใหม่จากกรุงเทพเนี่ยเป็นระยะ ทาง
อ๋อ เราก็ตอบซะเร็วเลยอ๋อไม่ใช่ฮะเอาโอเคฮะก็ไม่ไกลก็ไกลอยู่ก็ไกลอยู่ฮะ
เออแล้วคุณไม่ทำ YouTube หรือทำอะไรที่แบบเอ่อคอนเทนต์
เกี่ยวกับสายตลกใช่ไหมครับ
เออไปเลยผมว่าได้นะ
ใช่ให้ ให้คนรู้สึกว่านี่คือคุณมาทางนี้เลยไง
ผม อ่าโอเคอันนี้ผมขอแบบขยายความในส่วนของพื้นที่ที่ผมแบบใช้คำว่าความชอบกับความเป็นจริงดีกว่า
อืม
ผมใช้คำนี้แล้วกันเพราะความชอบผมมาอยากเป็นตลกใช่แล้วผมก็คิดกับตัวเองมานานแล้วว่า
เออ อืม
เราจะเป็นได้ไหมขนาดถึงขั้นว่าผมเขียนลงกระดาษ วันหนึ่งจะเป็นตลกที่ดังมากๆให้ได้อย่างนี้เลยนะผมเป็นขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ย
อืม
อ่า
แต่ผมก็เขียนต่อด้วยว่าผมก็อยากทำ YouTube ดีๆผมก็อยากทำพิธีกรแต่เป็นตัวเล็ก
อืม
อืม
ๆผมทำสายตลกเนี่ยผมเคยเล่นอยู่ที่ก่อนบ่ายด้วย
เฮ้ย
เคยเป็นลงอยู่ในก่อนบ่ายเลยแล้วก็ไป
พี่ก่อนบ่ายมันสนุกนะพี่
เฮ้ย
เออ
ไอ้พวกก็มาหา
พรุ่งนี้เขาโอ้โห
เขาจะ
มาดิครับอะไร
สนุก
สนุกสนานนู่นนี่นั่น
เงี้ยฮะจำกัด
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย จนผมรู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือที่ฝึกวิชาของจริงเลยคือได้เจอวิชาของแท้
อ่า
โอ้อาจารย์ทั้งนั้นนะ
เลยว่า
ครับ
อาจารย์นั้นพี่นุ้ยอา
อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่าอ่า
โย่งอย่างเงี้ยนพวงนยงแบบคือทุกคน
อ่า
เออนายโย่งก็เก่ง
โหดมาก
นาย
นะตลก
ทุกคนเก่งมากในมุม
งนายง
เออ
ผมอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าโอ้นี่คือพื้นที่ที่ดีมากๆในการเรียน
ครับ
แต่เรามามองย้อนกลับดูตัวเองผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่อะ โอเคคนที่เป็นตลกโดยธรรมชาติกับคนที่อยากเป็นตลกไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
คนที่อยากเป็นตลกคือมันจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ให้ตลกในพื้นที่ที่คนยอมรับในการดูด้วย
อืม อืม
ดังนั้นความกดดันของการเป็นตลกคือ ไม่ใช่คุณเล่นอะไรก็ได้แต่คุณต้องมั่นใจว่าเล่นแล้วคนดูจะชอบ
อืม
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 ผมเลยรู้สึกว่าการเป็นตลกจริงๆมันไม่ได้ง่ายเพราะว่าถ้าเราออกรายการเราคุยไปเรื่อยได้
อืม
แต่ถ้าเราไปยืนในพื้นที่ต้องเล่นตลก
อืม
เอาเล่นตลกให้ดูซิ เล่นตลกให้ดูซิผมรู้สึกอย่างนั้นตลอดเวลา
คือพอพอเล่นตลกแล้วเราจะคอมเมนต์ตัวเองอยู่
ใช่
ตลกเปล่าวะตลกเปล่าวะคิดอย่างเงี้ยไม่มีทางตลก
มันจะฮาปะวะมันจะได้ไหมวะ ถูกผมเลยรู้สึกว่าอ๋อทำไมตลกอยากเป็นเหลือเกินเราซ้อมมุกเรามีคลังในโทรศัพท์ผมมาจดมุกเป็นพันๆมุกอะ
อืม อ่าอ่า อ่า
แล้วก็จะจำมาเล่น
อ่า
ซึ่งเราเล่นให้ตายเลยคนก็จะบอกว่าเออก็ประมาณนึง
อืม
แต่พิธีกรอะบางครั้งผมแทบไม่ได้เตรียมสคริปต์เลยบางครั้งผมขึ้นเวทีแล้วพูดเลย
ธรรมชาติ
ทำไมกลับมีคนชมว่าเอ้ยป๊อปปี้ทำพิธีกรได้ดีนะ
อืม
เราเลยเห็นว่า ความเป็นจริง
อืม
กับสิ่งที่อยากเป็นมันไม่ได้เข้ากันขนาดนั้น
อืม อืม
ผมเลยคิดว่าโอเคงั้นตัดสินใจง่ายเลยผมทำพิธีกรให้ดีแล้วต่อยอดสิ่งนี้ดีกว่า
อืม อืม
มันก็เลยผันเหมาทำพิธีกรเต็มตัวครับ
ครับ บางทีเกิดบางคนเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้
อืม ใช่แต่
นะครับ
อ่ะหรือคุณอยากเป็นอารมณ์นิกกี้อ่ะได้
ผมก็จะเป็นตลกไปเรื่อยๆ เออผมก็ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแผนแผนในชีวิตเขาเรียกไม่ใช่แผนชีวิตดีกว่าเรียกว่าสิ่งที่ผมเป็นได้และน่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือ
กวน
อืม
เป็นคนที่ทำงานและอารมณ์ดี
ๆเออ
ใช่
กับการไปเจอผู้คนไปทำงานที่ไหนก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
หรือ ทำคอนเทนต์ TikTok สั้นๆ เป็นคลิปที่มันตลกอ่ะ
อืม
อืมอ่านั้นผมก็ทำอยู่เรื่อยๆเลยครับใช่
อันเอออันเนี้ย